สวัสดีครับผมคลิปนี้จะพาไปเที่ยวบ้านเจ้าเพชรอันดาเขาจากบ้านมา4 ปีแล้วบ้านก็อยู่ที่ไหนมาติดตามกันเลยครับผม ดีครับ
ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
งงครับตัวนี้งงตกใจรถ สวัสดีครับผมตอนนี้ถึงแล้วนะครับบ้านของเจ้าเพชรอันดานะครับอยู่ที่นี่นี่เองสวัสดีครับผม
อ๋อสวัสดีครับบัง
สวัสดีครับนี่มาถึงเห็นเลย อันนี้แนะนำตัวก่อนวะ
อ๋อ <laughs> สวัสดีครับ
<laughs> ครับ
ร้านยอดบริพันธ์ฟาร์มครับ โย
ยอดบริพันธ์ฟาร์ม
ปะตังข้าวปะตำเสื้อ
ตั้ง
จังหวัดกระบี่ครับผม อันนี้เป็นตังฟาร์มเป็นตังร้าน
ปัน เป็นต่างร้าน
เป็นตังฟาร์ม
ขายอุปกรณ์นกครบทุกชนิด
อุปกรณ์นกกรงนก เกี่ยวกับนกครบครับ
ครบถึงที่วันนี้ที่พาลบมาพาอันดาลบมาก็คือเนี้ย
ครบหมด
ไม่รู้เป็นผีของผู้เดียนะ
อันนี้ไอ้โบนี้มันเป็นรุ่นน้องมาเลยโอ้รุ่นยมได้ตัวเดียว
รุ่นน้องมันอันนี้ เป็นพื้นนี่ร
ไอ้ได้อะอ๋อนี่โรส่ง
อสงหรือว่ารอลูกค้า อ๋อรอสง
ครับ
อันนี้เป็นซ้ายเป็นเบื่อไม่เข้าใจกันเรื่องซ้ายนี่
ไอ้นี่มันเป็นโบเป็ดเจ็ดแล้วก็โบเลือดโรยเป็ดเจ็ด เป็ดเจ็ดคนแดงกับเป็ดเจ็ดโบหน้านวลแล้วก็เป็นลูกโรย
อ๋อ
นี่โบลาย
โบนี้โบไล
โบลายครับคนนี้โบลาย แต่นี่ก็เป็น ห้างๆมาเรียเพราะว่า ไอ้ชุดเล็กๆก็ค่ายไปหมดเลย
ซึ่งนี่อายุประมาณแต่ได้นี่อายุ
<laughs> ค่ายไปหมดเลย ไอ้นี่ประมาณ2
ชุดนี้
เดือน3 เดือน
2 เดือน 3 เดือน
ครับอันนี้ประมาณ3-4 เดือน นี่โบนี้ประมาณ4 เดือน
โอ้นี่3-4 เดือนนี่นะ
ครับ 4 เดือน4 เดือน
กล้ามาก
ไม่เกินนี่เปิดเพลงเลย
โอ้กล้ามากเลย
ครับเพราะว่าจำไว้ไม่เกิน4 เดือนปีพอ5 6 7 เดือนก็เยอะ
โอ้ตัวนี้กล้าตัวนี้กล้าเปิดเพลงชัดเจน
ครับ ประมาณนั้นปี
ด้วย ล่อแล้วตัวนี้
อันนี้ประมาณ2 เดือนนี้ก็เริ่มเปิดเพลงแล้วตัวนี้
ปีหนึ่งได้กี่ตัว
ปีหนึ่งเหรอ
ปีหนึ่งตีว่าทำมา
ปีหนึ่งก็ผมประมาณ20ว่าก็เกือบโรย
เกือบร้อย
ครับเกือบโรย
หมดทุกปีหมดทุกรุ่น
หมดตรงรุ่นนี้หมดแล้วนี่ปีนี้หมดแล้ว
หมดทุกรุ่น ปีนี้หมดแล้วใช่ไหม
ปีนี้เรือ ร่องน้ำตัวเลย เนี่ยเรือนี่เขาจองหมดแล้วเรือวงเรื่องสักตัวถ้าวะเราจะไม่ปิดเรายงไหนเลย
ราคาตอนนี้
ตอนนี้เนี่ยตอนนี้เปิดเพลงเลย
อยู่ ขึ้นหรือว่าลงหรือว่าเบอร์
ของผมมันอยู่ 7,000 อัพครับ
7,000 อัพ
ครับ 7,000 อัพทุกตัวเลย
ทุกตัวเลย
ครับแล้วแต่พอแม้มันมั่งเลยบางทีสักข้ามสายพันธุ์ก็เพลงเลือกไปสักนิดนึง
อ๋อ
ถ้าเป็นรวยๆก็อยู่ระดับนั้น 7-8 พันหมื่น
ถึงเรื่องเพลงเรื่องเสียงเนี่ยเหมือนตัวนี้ ตัวนี้มีเพลงแล้วมีเสียงนั่นแหละ
ตัวนี้มีเพลงแล้วตัวนี้ก็หมื่นต้นๆหมื่นเลือดแล้วแหละบอกเปิดเพลงแล้ว ถ้าเอาเริ่มเปิดเพลงแล้วตัวนี้เปิดเพลงแล้ว
ก็แสดงว่าเราคนที่ซื้อไปก็คือต้องพาไปก๊อปเพลงเองด้วย
ครับครับพอส่วนมาค่าย2 เดือน3 เดือน4 เดือนประมาณนั้นเพราะว่านกพออายุ5 เดือนขึ้นมันจะติดเพลงมั่งแล้วเราก็ ถ้าว่าไม่เคยมาเอาก็เราแยกค่ายอีกราคาแล้ว
สมมติว่าราคาหมื่นแต่ได้นะตัวนี้
ตัวนี้ประมาณ 15,000 ประมาณนั้น
15,000 15,000นี่ค่ายผมห่วงไหม
พอมันติดเพลงแล้ว พร้อมห่วงพร้อมใบมีครับ
ผมห่วงผมไม่มี
ครับถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
ถูกต้องตามกฎหมายทุกอย่าง
มาได้เลยครับ
โอ้อุปกรณ์เต็มเลย
เต็ม
เต็ม กรอบทุกอย่างไม่ใช่เช้าเฉพาะนกใช่ไหมอย่างอื่นก็มีกัน
มาแมวก้อย
ม้าแมว
ลงนกอ่าน
กรงช่วยๆพี่
มีครบมีครบข้ามมาเลยก่อนครับ
กรงกลมที่ว่ากำลังฮิตตอนนี้นะ แล้วก็กรงอะไรนะก็เรียก
กลมๆได้ก็มี
อันนี้กรงกลม
กลมๆมีไป ที่ยก กลมโล่ได้มีไป
กรงช้ำกรงโล
กลมจำกลมโล่
กรอบเลยแถวนี้ นี่ กรอบ
วิตามินไรมีไป
อ่านนี่
ไอ้อันของสูตรต่างร้าน
อ๋อนี่สู้ต่างร้านเลย
<laughs> อันสูตรต่างร้านเนี่ย
นี่สู้ต่างร้านเลย
ไทยก้นแนะนำค่ายดีว่าเหมือนไทยก้น
ไทยคนเลย
ครับไทยก้นดี
แล้วก็ยาครบเลยยาวัดยาจาม
นี่ มีโปรมัน
อันนี้สูตรแข่งพิเศษเลย
อันนี้ของโบบานาน่า
น้อง
ค่ายดีค่ายดีอยู่บานาน่ากัน
ค่ายดีค่ายกลงนะครับแนะนำเลยวัวกลงแก้ว
ครบ ปลากลุ่มด้วยถ้วย
ปลากุ้ม
ปลากลุ่มอย่างดีเลย
ถึงที่นี่พาไปเลยได้ต่อต่อไปเดี๋ยวพาไปเล่กรงส้มนะแล้วก็ไปเล่พอของเพชรอันดากัน ได้ข่าวว่าพอยังอยู่แต่ว่าแม่ปันปื้อแม่
แม่ไอ้ปลดระวังเลย
แม่ปลดระว่าง ไปแล้ว
หลายปี อันนี้
ผมไม่เคยเห็นเลยนะที่ว่าพอในบ้านแบบนี้ พอส่วนมาก็จะจัดเป็นอะไรนะ
มันเป็นโซน
เป็นโซนของเขาเลยอ่ะ
ครับทำเลย
นี่คือไม่ตกใจใช่ไหม
ไม่ตกใจได้เพราะว่านี่ผมปีนี้เอาออกหมดเลย
ไม่ตกใจ อ๋อออกมาแล้ว
แยกพอเมตึงกับโรทำไม่อยู่โรส้มไม่แต่ว่าเคียงไว้หมดเลยปีเนี่ยเคียงตั้งไว้ประมาณสักเดือนหนึ่งต่อปล่อย เนี่ยเคียงไว้วันนี้เลย นี่ตัวผู้ถึงนูเมียจะเคียงไว้วันนี้เลย เคียงไว้วันนี้ประมาณ1 เดือน
1 เดือน
ครับให้มันชินนะมันไรกันเพื่อว่ามันเป็นผัวเมไอ้นกไม้
ให้มัน คุ้น
มันปรับตัวกันมากสักเดือน
ให้มันคุ้นเคยกันแล้วไง
มันถึงกับรอฤดูกาลเหมือนกัน
รอฤดูกาล
ครับรอฤดูกาลเหมือนกัน
ฤดูกาลของเขานี่คือเดือนไหนอ่ะ
กาปลายปี
ปลายปี
พฤศจิกา กับตุลานี่ก็เริ่มใส่ขูได้เนี่ย กันไอ้ตุลานี่ก็เราเริ่มปล่อยได้แล้ว
ลืม
เนี่ยเริ่มปล่อยได้แล้วนี่มันก็เราเคียงกันแบบนี้แล้วก็เราปล่อยมันเข้าคูกันได้เลยเข้าไปเลยไม่พื้นเนี่ยมันตกใจ
ตัวที่ปล่อยนี่คือตัวเมีย
ตัวปล่อยคือตัวเมีย
อ๋อ
เพราะถ้าปล่อยผู้มันจะ มันเพื่อมันอาณาเขตของมันเดี๋ยวพอเราปล่อยเมียมันไอ้มันตีเมียได้
อื
ถึงไอ้นี่เมียมันเป็นอาณาเขตของมันก่อน
ม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงนี้หก
ครับ ตรงนี้ยกตึง
หกคู่
เนี่ยของอันดาน
อ๋อนี่พอของเป็ดอันดา
มาเนี่ย ไอ้นี่เมียไม่
โอ้นี่เมียไหมเดี๋ยวไหม
ทีนี้ กูนี่เด็ดเลย
เดี๋ยว นี่นะครับทุกคนนี่คือพอของเป็ดอันดานะครับ
นี่ ครับตัวใหญ่ซึ่งไอ้นู้นเมียทีนี้ใส่หัวมากหัวให้เลย
ตัวเยอะ
เมียก็ยังช่วยเลยปีนี้
นี่เมียอย่างงามเลยเมียนี่ได้มาจากไหนใช่ไหนเป็นปื้อ
ครับ ไอ้นี่เป็นกล้องพิราชันใส่มากหัวใส่หัว
มากลัวถึงนี่ลูกออกมาคิดว่าน่าจะเป็นแบบนี้
ลูกโอมากานาอีสัก โม่มากหัวอะไรก็มีลายมั่งกันนั่นแหละเพราะว่าพอมันก็ลายมากอยู่
แต่ไม่น่าจะเป็นวัวอินทรี
แต่ว่าไม่แน่เพื่อฟลุกนั่นเลยนี่ทำมาเพื่อฟลุกเพื่อเป็นวัวอินทรีสักตัว
เพื่อฟลุกใช่ไหม เพื่อฟลุก
อินทรีมาสักตัว
เคยมีไหม
ฮะ
เคยได้ไหมหรือว่าเคยได้เลยใช่ไหม
เคยได้ ค่ายไปภูเก็ตตัวนึง
ราคา
ค่ายไปไม่ตรวจเพจนั้นมือหน้าค่ายเล็กอยู่ในรังเลยเขาเอาอยู่ในรังเลยพอไหม
เมื่อหน้า อยู่ในรังเลย ลวงจนออกไปเลย
มาเอาไว้แต่ว่ามันปอกขึ้นโคนอีกนะพอขึ้นโคนเขาก็เอาไปปอนเองเลย
อ๋อ
พอมาถึงเอ็นก็เอาไปปอนเองผมก็วัดดวงมาดูพวกเมียก็
โอ้ ถึงสรุปว่ารู้ไหมตอนนี้ว่าปูหรือเมีย
<laughs> ผู้เร็วก็วะครับอันก็มาเอาแล้วเล็กสักเดือนว่าเนี้ยก็มาเอาโบหลายๆอันนี้
ปูด้วยวะ
โบอันนี้แต่ว่าอันเลยได้มันตัวเดียวแต่ว่าเป็นวัวมากวัวขึ้นนะแต่ปากมันข้าวเลยนะแต่ตรงอื่นมันดำหมด เดี๋ยวปากไปเลยฉันจ้าม
โอเค
อันนี้ส้มจริง
อันนี้คือสมอยู่ ชั้นไหนดิ
อันนี้จันช่องเลย
ชั้นสอง
อันนี้เก็บกลง นี่กลงได้แต่ว่า
ใช้ประโยชน์ได้ทุกพื้นที่
มันนี่ไว้กลงไว้ได้ไหม
ตอนนี้ก็เก็บกลง
กลงโคม
โคม นี่ผมท้ายเลยทุกจนเลยนะว่า สมอยู่ชั้นสามจริงๆ
นั่นเลย
ชั้นสามจริงๆตอนนี้ถึงชั้นสามแล้ว
เนี่ย มันเลยว่าเก็บ เนี่ยนี่เริ่มมีปล่อยเดือนเนี้ยเดือนหน้านี่ก็ปล่อยแล้ว เนี่ยใส่แบบนี้ก่อนสักเดือนนึงให้มันชิน
ถึงแล้วทุกคนข้างบนนี้อีกสามขอกสามขู่
มากลานูกัน
มาปาดูกัน
ช่องห้องเลย นี่ห้องละ3แล้วเนี่ย
อันนี้เพื่อตาแดงหรือว่ามันเบลอ
ไอ้นี่เป็นเด้งน้ำมันอ๋อแต่นี่หน้านวลไอ้นี่
ไม่แดง อ๋อตัวนี้นะนวล
ครับไอ้นี่กาวซ้ำหน้านวล นี่
แสดงว่านี่คือไม่ใช่ไส้สวยงามอย่างเดียว
อันนี้ใส่เก้งกัน
ไส้เค้งได้ถูกขู่
ครับ เก้งได้ถ้าว่าตัวใหญ่ก็ผมเน้นตัวใหญ่มาเลยได้เลยเดี๋ยวฟังเน้นตัวใหญ่
โอ้ใหญ่จริงใหญ่ใหญ่
เน้นตัวใหญ่
ครับเอา
ถ้าถือแค่ไหนกาบอกทุกคนเลยว่าถ้าอีค่ายคือตัวใหญ่ไหมถ้าตัวใหญ่ซื้อเอามาทำคอนก ถ้าไม่ใหญ่ไม่เอาถึงลงดีก็ไม่เอา
<laughs> เออ
ไอ้ใหญ่
ต้องย้ายไปก่อนนะ
ชอบตัวใหญ่ๆ
ซึ่งนี้
อ่า
ออกมาข้างหลังเดี๋ยวไม่เชื่อนะครับ
เดี๋ยวมาเจอว่าตึกแล้ว
มันไม่เชื่อว่าตึก
มันปี
ออกจากห้องนี้มาเข้าอีกห้องนึง
จะทำกันแบบนี้หมดเลยเพราะว่าอีกเดือนหนึ่งก็ปล่อยหมด นี่เป็นโบปีแล้วเลยแต่ว่าไม่
แสดงว่าปล่อยพร้อมกันหมดเลยเหรอ
ปล่อยพรองมันหมดเลยครับ
เพราะว่าฤดูกาลมันเหมือนกัน
ครับ รอวันดี
เราวันดีเราวันดีฤดูกาลเดียวกัน
เนี่ยใส่ต้นไม้เรื่อยๆทำไม่ยากถ้าว่าใครทำ
ทำไม่ยาก
ไม่ยากครับทำไม่ยาก
ทำไม่ยาก
นี่รอพอปล่อยแล้วก็เราใส่รัง
นะ
รอพอปล่อยก็เราใส่รังให้มันก็ บางคูถ้าสมบูรณ์เร็วก็มันก็ค่อยเร็ว
ใครเร็ว
ครับคูในข้าวคูกันไงเมียโพรมก็เร็วนั่นนะใส่ต้นไม้ใส่ได้ไป
ตรงนี้ก็คือพอตอนส้มจริงก็ไม่ต้องคุมไรเลยจะไม่ไหวแบบนี้ไหวแบบนี้เลย
มาแบบนี้เลย แบบนี้เลยนั่นไอ้นู่นเส้งมันจะ หัวเช้าของฝั่งนู้นของฝั่งนี้เส้งตอนเย็นเนี่ย เส้งตอนเย็นมันจะเข้ามาปีนี้เป็นลูกก้นแดง ไล่กู
คนแดงไล่กูนะ
ครับก้นแดงไล่กูแล้วก็ลูกโรยก็ไล่กูโรงดี ก้นแดงนี่มีเบิ้ลมา
แต่ว่าที่เห็นนี่คือพอพันธุ์นี่ช่วยพี่ล้อพี่
ครับเน้นตัวใหญ่เน้นตัวใหญ่
โอ้นั่นตัวใหญ่
ตัวนี้ข้าวเม่า
วันนี้ก็เมานะ
ครับตัวนี้ข้าวเม่า ใส่ข้าวเม่า
วันนี้ก็สวย
ไอ้นี่ของน้องเข้ม
ล้อ
เข้มมัดใหญ่ตัวนี้ซื้อของเข้มมัดใหญ่มา
ใช่ไหมใหญ่ พอพันธุ์แต่ละตัว กี่ปีกี่รุ่นถึงจะเปลี่ยน ถึงจะหมด
เมียนี่ประมาณ3 รุ่นครับเปลี่ยนได้แหละ
เมียซ้ำรุ่นนะ
ครับ แต่ผู้นี่อยู่ที่ความสมบูรณ์เลย ผู้นี่เราเรียกว่าลูกมันยังเก่งเรงยังไอ้นั่นก็
อ๋อ
ต่อได้
ต่อได้
ครับทำต่อไปได้เปลี่ยนแต่เมียแต่ผู้มันถ้าว่าตัวโรงดีๆก็เก็บไว้ทำได้เลย
ได้ตลอด
ครับเก็บไว้ทำเลยโครงสร้างได้ดีๆพยายามคัดผู้โครงสร้างดีๆซึ่งเมียใช่เกี่ยวว่าโรงดีๆลูกมันจะ ไปได้
ลูกจะไปได้นะ
ลูกจะไปได้
ได้ต่างไส้เค้กได้ต่างไส้สวยงามได้ครบเลย
ครับ ได้ตั้งใส่แก้งไปว่าเต่าเก้ไว้ป่าเฟ้นหน้าบ้านน้องๆไว้ป่าไปยิ้วแก้งได้มั้ย
ได้หมด
ได้มั้ย
ได้หมดอ่ะ ลงมาข้างล่างแล้วตอนนี้
อ๋อนี่ตะวันอันนี้ก็เคียงไว้โรดส้มกัน
นี่ก็เคียงรอส้ม
แต่ว่าอันนี้อันใส่เปลกนักนิด
เปลกเปลือ
ไอ้นี่อันก็ไอ้ 50ดอกแตง
พอได้ก็เรียก 50ดอกแตง
50ดอกแตงหัวจุกกับดอกแตงซึ่งลูกออกมาเป็นชนะทิพย์
อ๋อ
ซึ่งไอ้นี่เมีย อินโด ผ้าเผือก
เมียอินโดผ้าเผือก
ชนะทิพย์เหมือนกัน อินโดผ้าเผือกชนะทิพย์ เห็นว่าไอ้นี่เกมไม่มาเราเอาใส่เกมนี้ไปใส่เมียช่วยอยู่ นี่ผู้นี่ของหนองแปะเจบุรี
แปะชัยบุรี
หนองแปะเจบุรี ค่าแข่งนกด้วยกัน <laughs>
ยอดบริพันธ์ฟาร์ม ร้านที่ตั้งอยู่ที่
ร้านตั้งอยู่ ซอยวัดตำเสือ
ซอยวัดตำเสือ
ซอยวัดตำเสือจังหวัดกระบี่ มาจากในเมืองก็เลี้ยวซ้ายเข้ามาประมาณ100 เมตรมาถึงการตรงข้ามเซเว่นวัดตำเสือให้เลย ครับ
โอเคครบเลยนะ
มีครบ
ครบเลย
นอนนกอาหารนกกรงนก
กรงนก
เป็นนกเป็นซี มีครบ
มีครบ
ครับเกี่ยวกับนกมีครบ
ที่สำคัญก็คือนกแฟนซีที่นี่นกดีมาก ผมได้ไปแล้วตัวเนี้ยนี่คือ ที่มาของเจ้าเพชรอันดาที่ผมเลี้ยงอยู่ตอนนี้ มีเบิ้ลกันแล้วก็มีคือนกไอคิวดีอ่ะบอกไงนกไอคิวดีคือ ไอคิวดีนี่คือมาจากพ่อแม่กันไหม
มาจากพ่อแม่
มาจากพ่อแม่เหมือนกัน
เลือกพ่อแม่เหมือนกัน เลือกพ่อแม่เหมือนกัน
ไม่ว่าเพลงเคยเขาจำได้หมดเขาร้องได้หมดมีเบิ้ล2 3 4เบิ้ลถึงบางทีเบิ้ลถึง4ถึง5จากที่นี้เลยครับยอดบริพันธ์ฟาร์มฝากไว้ด้วยครับผมสวัสดีครับ